อันนี้
ซื้อต้มแซ่บมาแต่ตลาดพี่น้องสบายดีตอนค่ำเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มเครื่องใน มื้อนี้ ซื้อมาแต่ตลาดมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดอาหารหยังเลยได้ ต้มแซ่บกินกับแจ่วเพีย แล้วก็ลูกชิ้นสู่ครอบครัวกิน มันยังลูก
นั่งก็นั่งได้
เนยนาชาบ่เจ็บหรือเนยเจ็บ
เนยไปเล่นจน ย่างบ่ได้
โดย น้องเนยจะเจ็บก้น โอ้ยไปเล่นจะเจ็บก้นบ่ได้สะออนเด้อพอดาวว่ะ
จะออนได้ไปเล่น
อ่ะ
ย่างแบบบ่แอล
อ่ะพอดาวยอมไปเลย
เด็กกระโดดกบ
นี่ยัง
โดดกบ
เจ้าพี่อ่ะบ่
เจ้าเพียคมๆนะแม่เนยแม่ เห็นลูกก็อยากกินยาที่พี่นะได้ลูกมันกินแหละเด้แม่ให้กินแล้ว บอกกินได้กินหลายบ่ได้ปะ นี่สิเป็นหวัดได้บัดนาชาก็เป็นหวัดบ่เนี่ย
เป็นไปแล้ว
เป็นเบิดแล้วติดสรุปแล้วติดกันเบิดบ้านปะลุงเอ้ยเบิดเทือน กินยาเด้อทุกเจ้าเด้อขอซื้อมายาดีไขหวัดลาว กินโลด
เจ้าภูมิใจบ่เป็นจังหวัด
เป็นจังหวัดภูมิใจแห้ง
แล้วก็ภูมิใจบ่
โอ้เขาเช้าได้ที่ขาดผมใหม่ พอห้ามบ่ลงไปหมอดบ่ พอลงลูกพอลงมื้อนี้บ่มีนางดอก มันชุกบ่มื้อนี้ มีแต่ข้าวมื้อนี้ โอ้ยคนน้อยแล้วนี่ กินยาที่ปียาที่ปีอยู่
สวัสดีพี่น้อง
กินหลายบ่ได้ลูกพอแล้ว เอาแง่แล้ว
ไปส่งอันนี้มาหากินยาพี่มัน
นอนกินนมติ
มันอยู่ในลูกชิ้น
บ่อยากกินยา
อือ
ลูกข่อยมันจะกินแต่ยา
ไข่อยากกินแต่ยาบ่านี่กินแล้วเลยเด้แมวให้กินแหละบางได้น่ะ
ได้ฮิตปีมาแล้ว
เอาติดเขา
โอ้ เด็กน้อยไปติบเขาแน่ร้อย
โอ้ยเคยหมดจักคือขาวเขาก็ อันละโคมน่ะ
ตุดไปอีก ปุ๊ไปตั้งกูนะปุ๊ ไปตั้งไว้ไว้สิกินบ่อน
นี่ฮะกระตุกเลยได้สาซาก็
เอาตัวใด นันชาของนันชาตัว
นั่นบ่พวกนายกบ่น่ะ
อือ นี่ยังเขาวิตามินมาห้ามหน่อย
ชื่อเบอร์ใส่
คือมาแต่ปาก
เซ่
สอง
เอาละเม็ดหนึ่ง
มันเบิดหรอบ่จ้า
บ่แม่จำป้นเขาเด้อ พวกน่ะพวกเขาเฮ็ดหยังน่ะลูก อ่ะกินเขาลูกเขา
หากระตุกหน่อยเอาไปอีกเลย
อ้าวเขามาถามข่อยเลย เออจาดเด้อ
มึงจะบอกกินข้าวบ่มันเด้อ
ยาเอาเดี๋ยว จะไปไหวล้างโทรทัศน์
ยาไปกิน
จะไปบ้าไปใส่ เฮ้ยเขาเปิดไฟไว้อีก
มันยังอยู่ใส่พอกินเท่าก่อนไปยังอยากไปเห็ด
เฮ็ดหยัง
ว่ามันไปบอดจักยังบ่มาอยู่
กินรถกินรถกินเลย
เดียว
มากินพี่น้อง
จาง
มาหามากินข้าวบ่
กูอยากเอา แม่
มามา
เออ
อย่าให้พี่เด้
อย่าปากแล้วน้องหาย
ยากินไข่วัดลาวแล้ว ที่จะบอกกินข้าวบ่คือบอกกินข้าวก่อน
ชอบกินแล้วก็กิน
กินมากเลย
กินอยู่เที่ยงมา
แซ่บแซ่บอันนั้นนะ
กินอะไรแซ่บนะ
ยังจักหมู
ไปมา
พูดดีเขาแม่นเลย
อย่าขึ้นไปห้ามอย่าขึ้นไป
เขาเห็นว่าอยู่
เหนื่อยเลย
กินชิปปี้ป่ะ
กินพี่พี่กินพี่พี่อยู่นะ
มาหากินมาชิปปี้อีกทีนะ มาหากินมา
โอ้มาขา
ลงมาลูกมามาแม่เห็นกินชิปปี้มา
พี่น้องกินข้าวบ่
อ๋อมาวันโมง
เขากินอยู่
กินข้าวกับยังกิน
กินกับ
สบายดีเด้อพี่น้อง
กับลูกชิ้นกู
โอ้ไปมาหาย
จักแหวน
หืม
แหวน
พี่เห็นแล้วพี่ออกมา
ใช่ปล่อยเบอร์ตัวเดียวเลย
พี่ออกมา เอามาได้ลูกเด้ออะ
แล้วก็เลย
ลูกคอยพัฒนาอยากกินยาไปลูกเอ้ยมึงลูก
ยาดิ
ลูกคนอื่นคุมกินยา อื่นคุมกินยาลูกข่อยผมมีแต่คุมอยากกินยา
พี่แล้วแล้ว
ยาจะเป่าไปเฉย ตาเหลือง
โอเค เอาอีกว่า
แจ่วบ่ขาดเนาะ บ่นัวบ่เนาะ
มาเป็นนัวมาเนี่ยชู
เป็นนัวกับน้ำปลามันน่ะ
ซื่อๆอยู่กูเลยว่ะ เป็นนัวกับน้ำปลามันปรุงใหม่ นะ น้ำปลาบีบลง บีบลง เกี่ยวกับบ่ผ่านเนาะ
โอ้โหแล้วทิปพี่ทิปพี่อยู่
เอาแพ้ใหม่บ่
เหนื่อยแล้วนี่คือ
เอา
อ่ะ
ทิปพี่
แพ้ใบบ่ไปได้
โดยแค่ใหม่
อืม
ทำกินลายบ่ได้เลยพี่นะลูก
อืม
มันคู่หน่อยได้
กินลาย นอนรับบ่ตื่นได้
อืม
อืม
กินพี่ไปกินอยู่ใช่
ใส่ในตู้นิดหนึ่งนะป้า
นี่พี่ก็ใส่ดุ้มแล้ว
จานแห้ง
ใส่นุ่มแล้วคือไปกินอยู่เทิงเพื่อนเด้อ
จะสิเหนื่อยแล้วน้อยหนึ่ง
ยายให้พี่อีกอ่ะ
เออหยุดไป
เออ
นะ เออคือไปกินอยู่เพื่อนนี่นะ
บ่แม่นฮะ
แม่นะ แม่แม่
เออ มันเที่ยงแล้วบัดนี้บ่แม่นอีกเลย
แม่แม่เอ้ยอาใส่เห็นไหม อุ้ยเนาะ เด้อจะใส่รีโลดมันหาเนาะ
อืม
นี่
อืม
ให้กดนุ่มกัน
อืม เบิ่งไว้เด้อ
นี่ แล้วก็อันนี้
ลูกข่อยไปหากินยาบ่ เขาจะเจ้าแล้วทางบ้านมึง มึงไปกินยา
นี่ลงไปแล้วเนาะ เสียงว่าสิโบแม่น อุ้ยใส่ให้เบิ่งในนี้น่ะ หาตู้เย็นไว้
จะเข้าไว้ปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้นะบ่
ว่าสิโบแม่นได้จังได
มึงดูหัวน่ะ
แม่นะ แม่นอุ้ยใส่นี่แม่ แม่นอุ้ยใส่ไม่ได้ภาษากันเดินแบบ
อืม
แม่นี่เต็มขวดเกือบเต็มขวดอุ้ยใส่น่ะเป็นขอซอง
อืม
มาหอดขอหา
อืม
อุ้ยเต็มขวด
อืม หาอยากกินยาฮิปปี้
โอ้ยมา ไม่ว่าเกลือขาว
ฮิปปี้กินแต่เด้
มาคือมากินน้ำเกลือพี่ โอ๊ะโอ๊ะไปพูดมาตาย
อืมเอามาเลย แล้วก็
โอ้ยกระดูกกระลาน
ทำงานไม่เคยค่ะ
ยังกะจียังนี่
แล้วก็ลงไปนะ
แม่แม่
บ่แม่นหยัง ไม่มา เรื่องเสียมาจ้ะ
ป้า
กินน้ำปลาบ่ กินน้ำปลาบ่
สวยไหมชู เดี๋ยวจะป้าให้น้องแน่ เอาช่วยให้แน่
อืม
นี่จานบอกจ้ะบอกอย่าจานข้างหลังเนี่ย
นี่นี่
ลืม
ไป
บ่เนาะ ไปทางแม่บ่จำทางพี่นั่งลง
ทางไหน
เพ่เพ่เพ่
มาเอาเด้อเสื้อจะไปเอา
นักซ่าไปหมดโทรศัพท์ไป หมดเลยเลย
กินน้ำปลาบ่มามา
อ้วนอยู่
หมดโทรศัพท์อะไรจ๊ะ เอาลงปลักไฟเนี่ย คือตู้เย็นพวกนี้หมดบีบ
แล้วคุณเหลือยังพี่นะ
แต่ว่าเนาะไม่ลืมเลยอะ
พึ่งอ่ะ
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มคน
ฮะ ไปกินยาให้พี่
คนน้อยคนน้อยค่ะไอ้แม่บ่เนี่ย
กินยาให้พี่นะ
มีเงินพี่ได้ไหม
ไปกินยาให้พี่เยอะ
กินอีกบ่เขาเนี่ย
เดี๋ยวไปกินนะพี่ เสร็จหมูก่อนเสร็จหมูก่อน
เอาข้าวแพงอ่ะ คนหัว
ไปถูกก็ได้เลย
ไปเสร็จหมูก่อนนะ เสร็จหมูก่อน
อย่าเห็ดเอื้อยดิลูกอ่ะ
เสร็จหมู โอ้ยลืมหัวไปตี ฮะเสร็จหมู
มากินข้าวอีกนะ
อะไร เอาไป
มาไว้จะข้าวขาปากเลยนะมาเซ็ตขาเซ็ตขาหน่อย
ว่าเรื่องร่มหกคุดวัน เขาไปฟาดทอดประสาทโพนเลย
มา เอี่ย
เต้นอยู่ข้างๆลองเอาเขาไปแล้วเห็นรถนะ
ต้องห้ามไปรีแล้วบัดนี้
หยกไปเลย ตัวหน่อยแลนไปแถบอยู่เขาถ่ายโอ้ย
ไม่ได้ขืนนะคะ
หยกเต้นไปเลย
วิ่งชิลมแห้งไปเนาะ
แม่ลูก
จะกิน
มือเดี๋ยวบ่มีหยังที่มัน
จะจมนะ
เริ่มเสีย
เพิ่มก็มันห่อนเด้อคอย คอย คอยคอย เป็นอะไรค่ะผูปะขางผูปะเชือกขางผูปะยางไปทางแม่ผู เกิดดูเด้อ
กินยังก่อนนอนอยู่เสียงอยู่เฮ็ดนะตรง
มุกซีเนาะ
อยู่ที่มุกซิ่งผม
เออจะเป็นห่อห่อ
เอาต้มมา พอสม สมซิ่ง แต่กินดีใช่จัง
อยู่ตลาดป่ะ
อยู่เฮือนนี่ก็ได้กินข้าวผัด เอากินข้าวผัดแต่บดสามจาน กินหมดทุกคนเลยแหละ สามจาน
ไปแน่ หมูบ่
หลายคนแห้งเอาแบบว่า หลายคนแห้ง
นุดก็ไปไหนนั่นบ่
บ่
ไปแล้ว
เอาเห็นหนุดนะ
นุดอยู่ใช่
มาแต่บ้าน
ทำไมบ้านทางอีห้าง มันเข้ามาซื้อ บ้านประตูบ่
บางทีนะบ่ซุปอันบ่ ซุปอันไปล้างกินบ่
หน่อยมือ
เพื่อนน้ำพอบ่ฮะ
ไม่
คือเพื่อนน้ำพอปะ
ฮะ มาก็บ่เห็นเลย
คือเพื่อนน้ำพอคือเพื่อนน้ำ
หายัง
ซุปอันนี้
พอ
หาจะล่างทิ้งค่ะ จะล่างทิ้ง
กินกิน คือเพื่อนนำพอบ่
เออกินหยิบมาลูกหยิบมา นะ กระเพาะมันเลย
หยาบ
ไม่พอเอา
ครับ มาบ่
ไปข้ามอีก
ไปบ่
ก็อย่าเอามาให้มันเจ้าแกะ
เอาแพ้หน่อยมาให้น้องเลยเอาแพ้หน่อยเจ็ดหมู
ไปหน่อยหมูเลย
ไปไหนเหรอ
ในเสียง
เกี่ยวอะไรกับค่ายกันมาครับ ค่ายให้มาก่อน ค่ายมา ค่ายเร็วเร็ว ค่ายแบบนี้โปรแล้วค่าย
แกะมาเอาหนึ่ง
ค่ายไหน
อืม ข้าวแข็งๆมันหนึ่งมันก็เปียก
ขึ้นเลย โอ้
เอายัง
ขนมเห็นไหมเดี๋ยวขับน้าชาเข้าไป
กินยาเอาบ่
มันดีสิเนาะ
อืม
ไอ้น้องก็อะไรดูแล
อืม มันยังดูคือเก่าบ่ เดี๋ยวไอ้น้อยอุ้มขา
ไปเลยไปเลยขา
เฮ้
ไปเลยไป อยู่เลยไป
ไปเล่นขายของกันว่า
เออเดี๋ยวไว้ให้
ขายของเด้อ
เรียกกับเพื่อ
บ่สบายเลยงอแงแน่
อันนี้ก็คือ
ขอแยกเข้ามา
ที่หน้าเลยก็คือเห็ดนะ แค่นอกกับโอ้
พอกันคลิปนะปะลูก